ำหรับคลิปนี้จะพามาดูวิธีการทำแป้นไฟพัด ไฟงานวัดนะครับ อันดับแรกเลยเราซื้อ เป็นเหล็ก ที่เป็นวงกลมนะครับเหล็กแผ่น ที่เขาตัดเป็นวงกลมสำเร็จรูปมา อันนี้จะใช้เป็นขนาด สิบนิ้ว สิบนิ้วนะครับแล้วเราเรามาผ่าครึ่งเรามาตัดครึ่งนะครับโดยใช้แก๊สเป่าออกหรือถ้าใครมี เป็นเครื่องตัดนะครับ เป็นเครื่องตัดก็จะดีเครื่องตัดพลาสมานะครับตัวนี้ก็มันจะได้ความตรง แต่ผม ใช้แก๊สนะครับ เสร็จแล้ว ใช้เหล็กขนาดหนึ่งนิ้วนะครับเหล็กกล่องหนึ่งนิ้วแบบชุบ ชุบกัลวาไนซ์ หรือจะใช้เป็นเหล็กดำก็ได้ ตัดที่ความยาวยี่สิบเซนติเมตรนี่นะครับ จะใช้กี่ก้านนะครับเราก็ตัดตามจำนวนเลยคำนวณเอาเลย เสร็จแล้วเราก็มาเชื่อมนะครับเอามาวางทาบ ขึ้นโครงขึ้นแบบ อันนี้ อันนี้สิบสามนะครับ สิบสามก้าน ก็เอามาขึ้นมาเชื่อมนะครับเชื่อมตรงนี้นี่นะครับอ้อรอบเลยเป็นวงกลมเสร็จแล้วด้านนี้เราก็เชื่อมเหมือนกัน ตรงไหนที่คิดว่าเราเชื่อมได้สองหน้าตรงนี้นี่ก็ไล่เชื่อมไป ส่วนฐานตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับส่วนฐานเราจะใช้เป็นเหล็กแบนเหมือนกัน เหล็กแผ่นจะเป็นหน้ากว้าง สี่นิ้ว เท่าฝ่ามือก็ได้นะครับหรือว่า ห้านิ้วหกนิ้วแล้วแต่เราเอามาวางอย่างนี้นะครับเราจะใช้เป็นเหล็กเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ หรือ ถ้างบเยอะๆหน่อย จะเป็นแผ่นใหญ่เลยก็ได้ จะใช้เป็นเหล็กขนาด สิบสองคูณสิบสองนิ้ว เป็นสี่เหลี่ยมแล้วมีรูเจาะสี่มุมอย่างนี้ก็ได้ครับนึกภาพออกไหมครับเนี่ย สมมติเหล็กมันจะยื่นออกมาอย่างนี้ตรงนี้จะมีรูสี่รู แล้วก็ฝั่งตรงนี้ เพื่อที่ว่าเราจะเอาไปทำฐาน ขันประกบกับตัว ครอบของนั่งร้านนะครับตัวครอบนั่งร้านนี้เราก็จะถักเหล็กขึ้นมาอีก เป็นหน้าแป้นไว้รองรับกับแป้นตัวนี้นะครับ อันนี้พูดถึงแป้นนิ่งนะครับ แต่ถ้าจะเอาไปทำเป็น แป้น แป้นหมุน ตรงนี้เอาเป็นเหล็กหน้าสามก็ได้นะครับเหล็กแผ่นเหล็กแบนสามนิ้วหนาหกมิล มันก็จะยื่นออกมาประมาณอย่างนี้นะครับที่ตัว แล้วตรงกลางก็ไปเชื่อมบูทใส่ ก็จะกลายเป็นแป้นหมุนได้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับหลักการง่ายๆประมาณนี้ พอเสร็จแล้วก็ไป เก็บสีพ่นสีแล้วก็มาใส่ปลั๊ก นะครับตัวที่เสร็จแล้วอยู่อีกที่หนึ่งไม่ได้มีให้ดูนะครับก็เลยให้ดูตัวนี้ที่กำลังทำแต่อันนี้ก็ทำทิ้งไว้นานแล้ว เป็นงานเดี๋ยวต้องมาเก็บงานต่อเพราะว่า มันยังมีเกินความจำเป็นอยู่ แต่ตอนนี้น่าจะต้องได้ใช้นะครับเพราะว่าเราถ้าเกิด ไอ้นี้ก็มาขยายก็มาเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่กำลังหาวิธีทำอยู่ก็ลองเอาไปทำต่อยอดกันได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีนะครับ